สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา เย็บให้แผ่นสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ชิดกัน โดยเราจะ วัดก่อนเนาะ ตรงนี้จะเป็นสี่นิ้วนะคะ ส่วนแนวนอนก็สี่นิ้วครึ่งเนาะ แนวตั้งสี่นิ้วนะคะ โดยเราจะเอาแนวตั้งเนี่ยค่ะ เย็บแนวตั้งแบบนี้เลยนะคะ เราจะไม่เย็บแนวนอนเหมือนตัวที่ผ่านมานะคะ ค่ะ เราจะไม่เย็บแนวนอนแบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาเย็บแบบนี้เพราะว่ามันจะได้ ความยาวรอบตัวเสื้อที่เราต้องการนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ โดยเราทำปลายไหมให้เป็นปมนะคะ อันนี้เราเริ่มก่อนแล้วนะคะ ตรงกลาง ระหว่างสอง สามชิ้นนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนห่วงนะคะ จะไม่ถักโซ่เลยเนาะ เราจะแทงเข็มลงในหลักแรกค่ะ ของหลักโซ่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ควักไหมลอดผ่าน เป็นการเลื่อนห่วงนะคะ หลังจากนั้นถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วไปเลื่อนห่วงตรงแถวถัดไปนะคะ ตรงหลักนี้เนาะ เลื่อนห่วงแล้วก็ไปเลื่อนห่วงตรงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกชิ้นหนึ่งตรงชิ้นสีเหลือง แล้วก็ควักไหมลอดผ่าน หนึ่งหัวลงเข็มแบบนี้นะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ไปเลื่อนห่วงตรงฝั่งสีส้มนะคะ ก็ จะเลื่อนห่วงใน แผ่นสีเหลืองเนาะ ตรงเนี้ยค่ะ มันจะเป็นแถวเท่ากัน เราก็จะเลื่อนห่วงไป ทีละแถวทีละแถวนะคะ เวลาเราถักโซ่หนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเลื่อนห่วงสองแผ่นเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วเราค่อยถักโซ่หนึ่ง คือโซ่หนึ่งต่อหนึ่งแถวนะคะ อันนี้คืออย่าเพิ่งถักโซ่หนึ่งนะคะ มันไม่ มันไม่ถูกเนาะ มันก็จะออกมาไม่ตรงกันนะคะ เพราะงั้นเราก็จะต้องแก้นะคะ นะคะ ถ้าเราถักโซ่หนึ่งแล้วมันจะไม่ มันจะไม่ตรงกันเนาะ เราก็จะเลื่อนห่วงก็พอแล้วนะคะ ฝั่งไหนที่เราถักโซ่หนึ่งเราก็ถักโซ่หนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนฝั่งไหนที่เราไม่ได้ถักโซ่หนึ่งเราก็ไม่ต้องถักโซ่หนึ่งเลยนะคะ เลื่อนห่วงอย่างเดียวค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเลื่อนห่วงสองชิ้นเข้าด้วยกัน แล้วถักโซ่หนึ่งนะคะ เลื่อนห่วงค่ะ แล้วก็ไปเลื่อนห่วงอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็เลื่อนห่วงแผ่นสีส้ม แล้วเลื่อนห่วงแผ่นสีเหลือง แล้วก็โซ่หนึ่ง มันจะเริ่มต้นที่ โซ่หนึ่งที่แผ่นสีเหลืองทุกครั้งนะคะ ส่วนถ้าเราเลื่อนห่วงตรง แนวนอนนะคะ เราก็จะเว้นหนึ่งหลักเสมอนะคะ เว้นหนึ่งหลักแล้วก็เลื่อนห่วงถักโซ่หนึ่งเว้นหนึ่งหลักแล้วก็เลื่อนห่วงนะคะ ค่ะเมื่อมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงตรงหลักแรกเลยนะคะ แล้วก็ไปเลื่อนห่วงตรง หลักสุดท้ายของหลักสีเหลืองนะคะ จากนั้นเราจะถักโซ่หนึ่งหลักค่ะ แล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะไปเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะ ประกอบชิ้นงานแบบนี้ใน ทุกๆแผ่นเลยนะคะ เราก็จะจัดสีตามที่ชอบเลยนะคะ หรือว่าจะจัดตามต้นแบบตามต้นแบบต้นฉบับเลยก็ได้นะคะ ในคลิปนี้เรามาสอนถักเชื่อมชิ้นงานกันนะคะ ส่วนในคลิปถัดไปจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ